โรคผิวหนังที่เรามักพบได้บ่อยในช่วงหน้าฝนเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยที่มีอากาศร้อนชื้นเนี่ยมีโรคอะไรบ้าง โรคแรกที่เรามักจะพบได้บ่อยเนาะก็คือพวกเชื้อราในร่มผ้านะครับหรือว่าเชื้อราที่เท้านั่นอย่างเช่นอาการลอกอาการคันนะครับอาการแสบหรือว่ามีแตกระหว่างนิ้วเท้าซึ่งวิธีป้องกันง่ายมากๆก็คืออาจจะต้องรักษาความสะอาดนะครับหรือว่าทำให้บริเวณนั้นเนี่ยหรือโดยเฉพาะเท้าเนี่ยแห้งอยู่เสมอถ้ามีโรคเชื้อราเนี่ยก็อาจจะต้องซื้อพวกกลุ่มยาฆ่าเชื้อราเนี่ยมาใช้แล้วก็ถ้าอาการรุนแรงเนี่ยก็สามารถเข้าไปปรึกษาแพทย์ที่คลินิกได้ส่วนโรคถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการติดเชื้อแบคทีเรียโดยเฉพาะบริเวณที่เท้าเนาะซึ่งพบได้บ่อยในคนที่ใส่รองเท้าที่อับๆชื้นๆเป็นระยะเวลานานๆอาการที่จะพบได้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของมีกลิ่นเท้าที่รุนแรงแล้วก็ผิวหนังลอกนะครับบางครั้งก็อาจจะรู้สึกคันได้ถ้าติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็จะต้องไปที่ร้านขายยาหรือว่าไปที่คลินิกเนาะเพื่อซื้อพวกกลุ่ม antibiotics มานะฮะซึ่งถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นก็เหมือนกันเลยก็จะต้องไปพบแพทย์ที่คลินิกโรคถัดมาก็จะเจอในกลุ่มของพวกน้ำกัดเท้าหรือว่าโรคฉี่หนูนะครับซึ่งหลังจากสัมผัสเชื้อประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยก็อาจจะมีไข้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับตาแดงแล้วก็ปวดศีรษะเนาะซึ่งโรคเหล่านี้ก็ควรที่จะต้องไปพบแพทย์ทันทีโรคสุดท้ายที่เรามักจะเจอเนาะโดยเฉพาะณปัจจุบันเนี่ยเราใส่แมสด้วยบวกกับอากาศที่ร้อนชื้นนะครับก็จะเจอในเรื่องของสิวได้นะครับพอเราใส่แมสมีความชื้นบริเวณนั้นเนี่ยมันก็จะอับได้เนาะแล้วพออับมีการเสียดสีเหงื่อออกอะไรเงี้ยก็จะกระตุ้นทำให้สิวมันเห่อขึ้นมาถ้าเป็นเบื้องต้นละกันเนาะก็อาจจะสมมติเราแต่งหน้าด้วยอาจจะต้องทำพวก double cleansing ล้างหน้าสองรอบหรือว่าถ้ามีสิวอักเสบขึ้นเนี่ยก็อาจจะใช้พวกกลุ่มยาแต้มสิวพวกกลุ่มคลินดาไมซินนะครับใช้แต้มสิวได้แล้วก็ถ้ามีอาการรุนแรงก็ควรที่จะต้องไปปรึกษาแพทย์นะครับระดับความรุนแรงนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยแต่ว่าถ้าเรามีอาการแล้วก็รักษาได้ทันเวลาครับไม่น่ากลัวอย่างที่คิดสามารถรักษาได้แล้วก็ท้ายที่สุดคือการป้องกันดีกว่าเสมอ